อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า แปดโมงกว่าเสาร์วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกหกค่ะพี่น้อง ได้กล้วยมาฝากค่ะ ได้มาบ่หลายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ ได้กล้วยมาฝากนะจ้าเด็กๆ เอาเอาเอา หล่นเลย หล่นเลยแย่งกันไม่ได้กินจ้อยลูก เอา เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ หวานเข้าข้างในเลย ไป อ่ะ คนนี้ ไม่มีใครแย่งกินได้ เอาเอาไปยินดี อ่ะลูก ไม่มีใครแย่ง อร่อย แย่งกันอีกแล้วอ่ะหล่นแล้วนั่น ได้มาไม่เยอะอ่ะลูกอ่ะอินดี้อ่ะ เอาไปหวานเข้าไปเลย อ่ะ อ้าว อ้าว อ่ะ หมดแล้วได้มานิดเดียวกล้วยนะไม่ได้ได้มาเยอะเลยลูก เอา เอาตัวนี้บ้างเอา เอาเอาเอาใครจะได้ชิ้นนี้เอาเอาชิ้นสุดท้ายนี่ใครจะได้อ่ะ ใครจะได้เนาะไปดูคอกกำไรก่อนนะคะ คอกนี้ตั้งชื่อว่าคอกกำไร คอกกำไร ไหนไหนไหนน้องเก้าน้องสิบ โทรศัพท์เข้าเดี๋ยวโทรกลับนะคะ น้องเก้าน้องสิบ น้องเก้าน้องสิบนะคะ คนนี้ น้องสิบคนนี้น้องน้องสิบเอ็ดจ้ะ พารวยไปไหนทีนี้ พารวย พารวยอุ้งอิงอุ้งอิง อุ้งอิงอุ้งอิง อุ้งอิงอุ้งอิงหาแม่เร็ว คอกกล้วยไม่ถึงคอกนี้เลยนะลูกเนาะ น้องก้าวน้องชีบ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตบ่ได้มีหยังหลายเด้อค่ะสุกมือนี้ตื่นขึ้นมาก็มาหาลูกเล่นน้ำลูกแล้วก็เมื่อค่ะ เล่นน้ำลูกแล้วก็เมื่อค่ะพี่น้อง เล่นน้ำลูกแล้วก็เมื่อพารวยพารวยคนไหนคนนี้เหรอ พารวย พารวยเอ้ย ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยพารวย พารวยอุ๋งอิง <laughs> ไปเบิ่งโตใหญ่มั่งพี่น้องค่ะได้แนวกินละไป โอ้ได้ย่าแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งเข้าไปเข้าไปลูกไป <laughs> ตอนรับแบบระยะประชิดมาก มาลูกมา นี่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เอฟ ซี พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ กายใจที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า ฝากช่องเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ ฝากช่องอดัมฟาร์มฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะพี่น้องค่ะ คลิปต่อๆไป เผื่อมีคลิปเด็ดนะคะจะได้เห็นพร้อมๆกันจ้า นี่วันนี้ แนวใดมาฝากค่ะ หญ้าในผสม ฟางเข่าผสมหญ้าเข่านกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอ้ยกินอย่างสบายนะคะที่เหลือก็กระจัดกระจายไปเป็นอันที่นอนจังน้อยรองรับเพิ่นออกลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รองรับเพิ่นออกลูก รองรับเพิ่นออกลูก อืม ตูดูตูตูดูตูตูตู ตูดูตูดูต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 ูยืนเบิ้งเขากินกับเพิ่นไปค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขในแต่ละวันนะคะ ลืมตาตื่นก็ถือว่ากำไรละค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปคิดอย่างไรเด้อค่ะสำหรับท่านที่เหนื่อยกับการงานก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะคะ พี่น้อง เราทำงานอย่าให้งานทำเรานะคะ <laughs> อันไหนที่มันมีผลต่อ สภาพจิตใจก็ เฟดตัวออกมานะคะ ทำงานให้มีความสุขอันนี้อันพ่อยายอ้นแล้วเฮ็ดตัดหญ้าให้เราก็ว่าเรามีความสุขค่ะเราเห็น ลูกๆเรากินอิ่มอยู่อิ่มแล้วก็มีความสุขนะคะ อีแม่มาถ่ายคลิปก็มีความสุขคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ได้เบิ่งได้แง่งได้จับได้บายลูกนะคะได้เบิ่ง ได้รุ่นได้ค่ะสิ้นปีนี่รุ่นเลยค่ะนี่ ไผสิออกก่อนบุค่ะตรงปองแตงแปงอยู่นี่ ท้องนะคะ ท้องหมดแล้ว ไผสิออกก่อน อย่าฝ้าวถิ่มฝ้าวปลากันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งกันไปเบิ่งแง่งกันไปสิละจ้า เบิ่งแง่งกันไป นะคะ พี่น้องที่ถามว่าคอกคอกกวางควรจะมีแหล่งน้ำบ่ควรจะนะคะ ควรจะมีได้ก็ดีคือไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคันมีก็จะดีกว่านะคะเพิ่นได้เล่นน้ำคลายเครียดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นมักเล่นน้ำอยู่ไหมจ๊ะ ไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามีก็จะดีมากนะคะพอถึงแหล่งน้ำให้เพิ่นเล่นเนาะค่ะแหล่งขดน้ำกินน่ะก็ต้องมีตลอดอยู่แล้วล่ะจ้ะ กวางนี้ง่ายๆเลยหลักง่ายๆหลักการเลี้ยงกวางง่ายๆเลยค่ะ มีน้ำและอาหารให้ตลอดเวลา แค่นี้ เขาอยู่ได้ค่ะเขาสิไปเห็นยังเขาก็ไปเลยค่ะธุระเฮาเขาก็ไปนะคะ เหมือนที่อดัมฟาร์มนะคะท่านมีธุระก็คือ เขามาให้อาหารตะเสาและยิ่งยาวหอดเสามือหนึ่งเลยค่ะคุณจะมีธุระทางไหนคุณก็ไปนะคะ อันนี้ก็วางแผนจะไป แวบไปเที่ยวใกล้ๆแถวนี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้มาใหม่ <laughs> พี่น้องไปเที่ยวน้ำกันเด้อจ้ะ แวบไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวจะมาหาใหม่ นะคะ ทอง โตใดก่อนโตใดหลังบุค่ะทองเบิดละค่ะว่าแม่นทองเบิดละค่ะ นะคะ ของเรามีสองสายพันธุ์คือรูซ่าร้อยกับรูซ่าผสมกวางม้านะคะรูซ่าผสมกวางม้าเราก็จะมีแม่อยู่สามตัวหนึ่งอะตอมออนอินแล้วก็น้องขับเป๋นะคะสามตัวพ่อพันธุ์นี้ก็ลูกผสมส่วนแม่ที่เป็นรูซ่าร้อยแล้วก็จะมีตัวเล็กลงไปนิดนึงหนึ่งสองสามสี่คือรูซ่าร้อยจะโตน้อยกว่ารูซ่าลูกผสมนะคะพี่น้องคะสำหรับพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากอดัมฟาร์มนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาจ้าพบพอกันไหมคลิปหน้าค่ะพี่น้องฝากช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย